จังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พลตรีบรรเจิดจางปูทองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารม้าที่หนึ่งเป็นประธานประชุมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ ปัจจุบันมีพื้นที่ป่าคงเหลือ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ของประเทศ ซึ่งตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด กำหนดให้มีพื้นที่ป่าไม้อย่างน้อยร้อยละ สี่สิบ ของประเทศ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ล้านไร่ ยังขาดพื้นที่ป่าไม้อยู่ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านไร่ โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นพื้นที่วิกฤตรุนแรง ที่มีการบุกรุกอย่างรุนแรง และมีแนวโน้มการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้มากยิ่งขึ้น ซึ่งปัญหาดังกล่าวจะส่งผลในการเกิดอุทกภัย ภัยแล้ง และระบบนิเวศได้รับความเสียหาย ทำให้ประชาชนในพื้นที่เดือดร้อน การประชุมในวันนี้เพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่า และทวงคืนผืนป่าจากผู้บุกรุกครอบครองให้ได้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ พื้นที่สภาพป่าไม้มีสภาพที่สมบูรณ์ และปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งขณะนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เร่งดำเนินการปราบปรามตามคำสั่งของคณะคสช.โดยดำเนินการจับกุมผู้บุกรุกป่าครอบครอง หรือมีเจตนาจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ จะดำเนินการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยทันที